สวัสดีครับอยู่กับผมวินคนเดย์คนแดม เสียงเหี้ยไปเลย วันนี้เราอยู่กับขยะครับแม็กซ์
สวัสดีครับ
กูตีไม่โดนกูตีไม่โดน กูตีไม่โดนนะ กูเจ็บ วันนี้อยู่ใน Minecraft ว่า Survival นะครับผมนะตอนนี้ก็พระอาทิตย์จะตกดินแล้วเหี้ยหาที่อยู่
ถ้าคนไม่รีบเปิดอ่ะ
เปิดแล้วไง
ก็กว่าจะเปิด
เออเปิดรายการได้เนี่ยเปิดแล้วไฮเปอร์ไงเปิดแล้วมีแนงไง
ลงรู้อีกแล้ว
เออดีอ่ะ อ๋อโอเคโอเค
ที่อยู่ของคุณ
ที่อยู่คน ที่อยู่คนดีเว้ย
เฮ้ยพวกฉันต่ำเอ้ยกูอยู่ข้างบน
โอเคไอ้ยังมีเหล็กด้วยแบบ มันของกู
สวย
ขอขออ่าโอเค ในซีรีส์นี้ผมขอตั้งชื่อว่า เอ Aether Survival สองไง คิดว่าไงวะเจมชื่อนี้
ไม่รู้ดีวะ
ดูดู กูที่ขุดไม้ไปขุดหินโคตร สามร้อยไอคิวเลย ใน mod pack ในครั้งนี้เป็นอะไรที่เล่นตุ เชี่ยไปแล้วเติมเหล็ก เราจะทำลองซอส กันนั่นเอง
มาโอเคกลายเป็นคนปกติละ
เอ้ยว่าแต่เราเกมดูตายของไม่ตกปะ หรือว่าตายของตก
ไม่รู้ กูกลายเป็นคนปกติแล้วไม่รู้อะ
มันก็ตายของตกแล้วกันนะ
เอ้าไม่เออไม่ไม่มันมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะ
ทำไมวะ ไป พอยิน
เลยวะ
พอยินอุทายเกียร์ทุกที ขาเป็นไรอยู่ ขาเป็นไรเนี่ยเนี่ย
เอากลายเป็นคนปกติแล้วไง
เอาผีหนึ่งไทย
ได้เร็ว
ได้ดี โอ้โหเหล็กเยอะใช้ได้เลย
แล้วมอดนี่มันมีอะไรใหม่ๆไหม
ลองหาดูเอง โหเรียกว่าดี
ชุดอวกาศเลยอู้ว้าวเฮ้ยกูโดนอะไรกูโดนอะไร
ใน ในชื่ออากาศ
แต่กูโดนเชี่ยเลย
มดกัดเยมดกัด
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอะไรนี่ แร่อะไรนี่โอ้แร่ ว้าว
เลอลิเจนด์ออฟแรง
ทำไมต้องเลย โอ้ขวานได้เบ็ดเก้า
ขวาน
อุ้ยถูกใจ
ตกใจไอ้เหี้ยนี่สายขวาน
ใจใจ นี่มึงเอามันนี่มาใส่อีกเหรอกวิน
มดไหนวะ
ขาดขาดมันนี้ไม่ได้เหรอ
มดไหน
ไอ้ไอ้มอตโตนั่นอ่ะ
อ๋อตัวอุบาทใช่ไหม
เออ
อาวุธมันเยอะดีไง
โอเค แล้วไอชิปทำไงนี่
ไม่เป็นไรกูมี ไอแฮป
เอามาจากไหนวะ
ถามว่าเอาจากไหนแต่ว่าคลิปนี้มันได้สำหรับหมู่สร้างสรรค์เท่านั้นเว้ยกูขี้เกียจก็เลยเสกมันออกมา
ฮ่าฮ่า พูดอย่างงี้
เออคนนี้มึงดูดิโต๊ะเหี้ยนั่นเราใช้ไม่เป็นเว้ยพวกเราโคตรลิงวานอนเลย เลยถอเอาคลิปที่ดีมาใช้ไงโอ้ได้คลิปได้แบบโอ้ทำได้เลย มีการเล่นตอนครั้งแรกที่เราเล่นกันฮะแต่เราใช้โต๊ะคลิปไม่เป็นไอ้สัตว์งงเหมือนชิบหาย
เออ เอาคลิปมาคนละอันเลยคนละคลิปอ่ะ
เออ สุดท้ายก็ต้องเอาคลิปเหี้ยดีมาใช้แล้วไม่ได้โอ้ใช้ได้เร็วเนอะ
กดคลิป โอ้โหนี่คือวิธีใช้เงินเลย
แล้วทำไมมันมืดจังวะ
เพิ่งรู้ว่านอนออกจากถ้ำไง
เออไม่ใช่วานอนจากท่าแค่วานวานอนแหกเอง
ไม่รู้อ่ะปรับแสงสว่างดิเพื่อน
วานอนชอบกันกู
แค่มึงเว้ย วานอนที่ชื่อว่าวินเว้ยไม่วินก็กวินนะเว้ย
โคตรเหี้ย ไอ้อันนี้อันนี้เราอนุโลมให้ตัวเองเว้ยไม่เป็นไรเว้ยผู้ผู้ชมให้อภัยเว้ย นั่นตัวอะไรอ่ะ อุ้ยจะได้คลิปมา
คลิปอะ
creeper เต็มกูเลย
นั่นนั่นอยู่ในถ้ำเหรอหรือว่าออกข้างนอก
เจม เจมมีคนอยากคุยกับมึงอะเจม
ไร
มีคนอยากคุยกับมึงอะเจม
ใครมา
เนี่ยเตียวกูอยู่นี่
เอ้ยไหน
มันลงไปในรูไป
กำลังขึ้นไปหา
นี่
เฮ้ยมึงอย่า
เอฟซีมึงสองคนเลยดิ
กูมีแค่นี้พี่แองไอ้เหี้ย
อ้า
โอ้ย
อ้าตายกูไปแล้ว
ไอ้ตัวเหี้ยเลยนะมึงเอาอะไรมาเวน
ไปโตดี
มึงลองมอนนี่ด้วยเหรอ ลองมอนนี่ด้วยเหรอ
โชคดี โชคดี ไม่จะแตก
มันมันมันจะเอาแต่มึงว่ะมันมันไม่ตีกูอะกวิน <laughs> มันไม่ตีกูอะ
ฝากด้วยเพื่อน
ตายแล้ว
เลือดเหลือหัวใจครึ่งไง
โอเคนี้ต้องต้องฝากกูเหรอ
เลือดเหลือหัวใจครึ่ง
โอ้โหเต็มเลยเพื่อนไอ้กูเต็มเลยออกมาออกมาออกมา
เจ๊ทำไรเนี่ย
มึงมึงทำอะไรลงไป
ไม่ใช่
กูยังไม่มีด่าเว้ย
ออกมาสิว่าเอาเลย ขุดไม้ เสียงอะไรเสียงอะไรห่อห่อ เฮ้ยนี่มัน นี่มันน้องหมา นี่มันโรลี่ โอ้พี่มีถูกใจสิ่งนี้อ่ะ เยี่ยมอ่ะคอกคอกเฮ้ยมีพาราไซไหมวะ
มึงอย่านะอีกเร็ว
พาราไซสักทีไม่ต้อง สิถ้ามีมอดพาราไซอยู่สิ่งแรกที่หาคือเตียง
มีดาบอะไรทำง่ายๆไหมวะ
ทำตัวการช่างเราก็ทำลองซ้อนกันดีกว่า
โต๊ะการช่างเหรอ
เลย
มึงเผาเผาเหล็กยังเอ้ยเผา
เขา โอ๊ย
เฮ้ยซอมบี้เอาเอา
ตีกูทำไม
<laughs> ซอมบี้
ตีกูทำไม
กูนึกว่าไอ้ไอ้นั่นน่ะมึงมีปีก
โคตรเหี้ยเลย มึงคิดว่าอะไรอ่ะทูตสวรรค์เนี่ย
ปลาไฟ
พาราไซ กูไม่ได้ลงพาราไซไอ้ห่าดิ นั่นจะระแวงกันอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำเตาเผาอีกเตาหนึ่งเอาไว้เผาหิน เห็ด ไม่ได้เผาหิน เป็นไงคลิปละคลิปละยี่สิบนาทีเป็นไงวะ
เอม
ดูกันจนตาเหลือกไปเลยไง
เอ้ยน่าสนใจนี่เพื่อนนี่ โอ้กูทำไอ้ขวานที่ขุดวะ
ใช่ไงพลาดเร็วเพื่อน แล้วกูอยู่ไหนของ
เออแค่นี้ไง ในไอ้คลิปคลิปนี้เริ่มเริ่มเริ่มต้นไงคลิปต่อไปอวสาน
กู ไอ้ก็เชี่ยดิ มึงจะทำเรียนแบบพระเจ้าทุกอย่างก็ได้นะเจ๊
เออมันเรามีพระเจ้าเป็นไอดอลเว้ย
มันจะกลายเป็นไอดอล
ไอดอลที่โคตรน่านับถือ
หนาแล้วผี ในโต๊ะไอเฮียนั่นอยู่ไหนวะเงี้ย Table of Eight โต๊ะแห่งเอท
มึงทำได้แล้วอ่ะ
อย่าง ไกลละ
นี่เลย
แต่เราต้องการไม้อีก จำนวนมหาศาลไม่เป็นไรมีแล้ว
นี่คืออะไรวะ อ่านมาอะไรวะ
อาหารหมา
เพิ่งสังเกตอ่ะ
อะไรวะ
อืม
เฮ้ยมันมีชุดชุด
ดาบใหญ่
เฮ้ยมันมีชุดของไอ้เนี่ยนะเจม cave caveman เว้ย มนุษย์ถ้ำเจมมีชุดมนุษย์ถ้ำเลย
ไหนวะ ไหนวะ
แต่เราต้องใช้โค้ดอ๋อต้องใช้ string หน้าของไอมอนอาวุธอ่ะมันจะมีชุดคนมนุษย์ถ้ำอยู่มันจะมีชุดมนุษย์ถ้ำเราต้องใช้
อยู่ในหน้าไหนอะ
string จำนวนมากในการทำเลย ต้องใช้ไอ้เหี้ยใยจำนวนมาก
อ๋อนี่ไง
นี่มีชุดแม่งเหมือนดิน นี่ไงขนาด
เออมึงรู้ไหมไอ้สติงนี่มันทำมัน ไอ้ไอ้เนี่ยมันมันทำให้เอ้าชาเร็ว มันทำชุดเกราะโหดได้นะเว้ย ชาเร็วกู
เอาละงั้นไปเลย
อ่ะ
ทำเหี้ยอะไรครับ
เหี้ย
อะไรวะเจมส์เดี๋ยวขึ้นนะ
ไม่รู้ดู
เหี้ยจริงเขาว่าไม่รู้
เดี๋ยว คอนทำไงวะลืม มันต้องทำในโต๊ะไหนวะคอนอ่ะ
กูทำมาละ
คอนอยู่ไหนวะ
แล้วกูจะหาอาวุธดีๆจากการใช้
เอ้า
อันนี้ damage เจ็ดจุดห้าอันนี้ damage แค่สาม อะไรดีวะกู กระบองเหรอไม่ดีมั้ง Master Sword
กูไม่กระบองกูจะเอา
เหี้ย
เอ่อขอยืมขวานหน่อยเอ้ยขอยืมค้อนหน่อย
ตอนนี้มันนึงกำลังหาอยู่เจ้าเลย
เพื่อน
long sword อะ Iron Frame
กูจะทำไอ้ไอ้ที่มันควบคู่กันทั้งขวานทั้ง pickaxe อะ damage ทั้งหกเลยนะ
อ๋อ อ๋อ นั่นคือ iron multi-tool เจมมันเป็นมันเป็นอาวุธทุกอย่าง เป็นทั้งดาบ ขวาน คอร์ดไอ้ดาบ ขวาน pickaxe แล้วก็ที่ขุด
เอาค้อนให้กูก่อนไอ้เหี้ย
ทำได้ทุกอย่างไอ้เหี้ยแต่กูขอทำอาวุธกูก่อนที่ต้องฝ่าใจเย็น
เอาเอาเอากูทำของกูก็ได้ไอ้เหี้ยนี่
เอาหินกับไม้ดิ iron multi ไม่ใช่เราจะทำอันนี้ก่อน อันแรกเราต้องอันนี้
จะทำอะไรวะ
อันนี้ให้มันเป็น iron shard อย่างนี้
อ่ะทำไมทำไม่ได้
จากนั้น เราก็จะทำ iron ใช่แล้วก็ใช้ iron shard อีกที ขาไปตัวนี้ ปุ๊บแล้วเราก็จะได้สิ่งที่เจมพูดมา แต่เราต้องมีอาวุธอีกอย่างครับ
เอา มึงทำสิ่งเดียวกูอะ
ใหญ่ก๊อปปี้ไงเจม
เอากูกูเปลี่ยนไม่ทำนะโดนก๊อปไอ้เหี้ย
ขอให้
ขี้ก๊อปปืน
ให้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 ของเจม
ให้ของอะไรวะ
เออให้ของให้นั่นนะอยู่ในตัวมึงอะ ลองซอส
โอ้ เหี้ยอะไรนี่ อ๋อ กูต้องการกูต้องการอีกอันเพื่อน
ลองซอสนี่ของใหญ่ไหน
เพื่อนเอาไปอีกอันดิ โคตรมีประโยชน์เลยขออีกอัน
ลองซอส
เฮ้ย
กูต้องใช้เจม
ไอ้กูวิ่ง
กูต้องใช้เว้ย
แล้วเรื่องให้กูทำไมสองอันเนี่ยเฮ้ยมันต้องการสามเฮ้ย
เฮ้ยเจมฟังกูนะ ไล่มาอยู่อะไรดีแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนเนาะ
เออกูรู้ กูรู้เจม
รู้ด้วย
เออกูรู้ตัว อ๋อกูว่ากูให้ไอรอนกับคอน เอาไปเตียวเอง
โอ้โห โอ้ขยันค้อนกูก็มีแต่
ฝนตกไอ้เหี้ย creeper อยู่หน้าบ้านเลยดีจ้า
โอ้คลิปเปอร์ เอา
creeper จ้ากับตัวเหี้ยตีหลังกูเอื้อเอื้อกูโดนสักกูโดนลูก
แมน
กูโดนแกล้งแบงเหี้ย
มึงอย่าให้มันเข้ามาในบ้านนะไอ้สัส
มึงเรียกว่าบ้านได้อยู่ สิ่งที่ว่าบ้าน
เข้าอย่าให้มันเข้ามาในรูนะ
monster เต็มเลยเจ๊ ฝ่าไปเลย เกิดชาตินี้พี่ต้องหนีบ
ฝากไปเลย ไม่รู้เรื่อง เกิดชาตินี้มึงก็ตาย
แต่ไม่รู้กูจะได้กลับกูจะได้กลับไปเกิดใหม่ได้ดิ เอ้ย ไม่นะ น้องมาป่าเด็กแก่กูแล้ว เออไม่เป็นไร แค่แค่แก่สูญพันธุ์เป็นไรไปวะ ฮะ
กูทำอะไรเยอะแยะเนี่ย
เราอยู่ในเกาะเราอยู่บนเกาะเจ๊
กูไม่รู้
เราอยู่ที่เกาะ แพลน อะไรเนี่ยเอเธอร์โพซิชัน แล้วไปเดอร์ก็ไปเดอร์ ฉันต้องการใหญ่จำนวนมาก ต้องมีการฆ่าล้างสังหารนะสไปเดอร์ ซอซอทำไมไม่โดน ทำไมไม่โดนอ๋อ hitbox อยู่ที่ขานี่เอง แหม มัดไม่สมจริงเลย
โอ้โห
นี่มันซอมบี้ ซอมบี้
ทำไมกูถือดาบและดาบมันดูอันจิ๋วเดียววะ
ก็ตัวมึงก็แขนมึงเท่านั้นนะจิม
ดาบมันอันโคตรใหญ่
แขนนึงเท่านั้นเนี่ยมันใหญ่ไม่เคย
โอ้ไฮโย
Good morning โบ
อืม
เอ้ยกูเจอหมาสองตัวแล้ว
อืม มึงไม่ต้องต่อ กูไม่เห็นเจอเหี้ยเลยเลย
ทำไมมึงไม่มีกระดูก
ไหนไหนว่ามีแต่มันเอ้ยน้ำน้ำ
กระดูกอยู่ไหน
หมาป่าหมาป่าเฮ้ยหมาป่ามาไงเฮ้ยเฮ้ยกูนึกว่ากูเรื่องแมงมุมไอ้กูเห็นมองอะไรมา
อะไรหมาป่าไปเองกูอยู่นอกบ้านกูหา skeleton อยู่ skeleton จัง where are you เจอแกแล้ว
นี่ตัวเหี้ยนี่
เจอแกแล้วเจอเวลาตัดหาย
ซอมบี้ชาวบ้านเนี่ย โอ้ยโอ้ยซอมบี้ลุมกูซอมบี้ลุมกูซอมบี้กูตายกูตาย
เราใส่ยังไม่ชินกับการตายสินะ อ่าไม่เป็นไรไม่ตกถ้าตกกูก็หายไปเยอะแล้ว แม่งชอบลุง
เอา
โอเค ขาหมูขาหมูโทษแล้วจะตกเป็นเนี่ยตายหาไปแล้ว ทำให้เปลี่ยนน้องหมูกลายเป็น เขาเรียกอะไรคาวาอี้
เอ้ยเจ้าของช่องเหี้ยนี่โหดร้ายว่ะ
เจ้าของช่องไหน
ช่องจริงกูเออชื่อช่องชื่ออะไรวะไม่รู้เลย
ก็คุย กูชื่อโจเมทีวี
เออมึงกู ไม่
<laughs>
ของกู
เอาละ ของกูหลิว
ทำไมบ้านเราอยู่งี้วะ
หลิวคุงเกมช่องหลิวคุงเว้ย
ทำไมรู้ เอ็ม อาร์
เออมิสเตอร์หลิวไง มิสเตอร์หลิวคุง
เดี๋ยวขอแปลงร่างมัน
ตัวเหี้ย
เฮ้ยออกแปลงร่างไอ้เหี้ย
แล้วรูอยู่ไหนหารูไม่เจอ ขอเนื้อหมูกูขอเนื้อแกะ แล้วก็ทำเตียง มา สองเตียง โอเค
ทำไมขามันหอได้ข้างเดียววะ
เอาไปเตียงของมึง กระดูกอยู่ไหน
ทำไมมึงโยนทะลุบล็อกได้ปะ
กูขุดไอ้สัส
ยืม
อยู่ทะลุบล็อกโคตรเหี้ยเลย เนี่ยเวลาอยากเจอไม่เจอเรียน skill เนี่ยเวลาไม่อยากเจอแล้วเจอบ่อยบ่อย
อะไรวะ
สงสัยเราต้องลง dungeon ไปหาเจอละ
อืมหินที่เผาแล้วไม่มีเลย
อยู่ที่กูหมดแล้ว ทั้งห้าอันอยู่ที่กูหมดเลย
โอ้หวย
เหล็ก
คุณงานสองอันเอ้ยอันเดียว
มาหาดิ กูเอาทุกอย่างมาเก็บไว้ที่ตัวกูหมดแล้ว
เออ เอาเอาไม่ไม่มันไม่ใช่ต้องเผาก็ได้นี่หว่าเอาอย่างนี้ ไม่จะทำมันติดโคนเลย
มันติดทุน จะได้กระดูกเนี่ยอยากเอาน้องมาเลี้ยง
นอน
นอน
อยากเรื่องหนอน
นอนเออ
หนอนน้องหนอน
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเรา ผมมึงจะตกอย่างนี้เลย เออดีไหม
อ้าว เอิ่ม
ถ้าเจมถ้าเราฆ่ากันเราจะหลุดเซิร์ฟอีกไหม
เฮ้อ อยากลองเออ
เออคืองี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปกติเวลาเราฆ่ากันในเซิร์ฟนะครับเราก็จะหลุดนั่นเอง เนื่องจากโดนพระเจ้าลงโทษไม่ให้ฆ่ากันพระเจ้าทรงไม่ชอบการฆาตกรรม
เออ มันคือปืนลูกซองที่ฮะที่ที่โหดร้ายเว้ยปืนลูกซองกระบอกนั่นอ่ะ
อย่าว่าแต่ซอเลยนะ
หลายกระบอกเลยไม่ใช่กระบอกนั่น
กลัวคาตานะตีหัว ยังหลุดเซิร์ฟไป
ดังคล่องเลยครับท่านผู้ชม
จากตรงนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยยอดวิวต้องขึ้น คลิปนี้ผมขอไลค์คนละเก้าพันไลค์ ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งล้านไลค์ผมจะทำคลิปต่อไปออกมา
ผมขอให้ทุกคนกดกดไลค์คลิปนี้คนละ อ่ายังไงดีวะคนคนละสองทีนะครับ
โอ้โหเหี้ย อย่าลืมนะครับ report ช่องโจมีของ โจมีทีวี report แม่งเลย
เอ้ย ป่วย
แล้วบ้านอยู่ไหนวะ หาบ้านไม่เจอ
ในบ้านนะเรามีบ้านด้วยเอาไหมคลิปนี้เราต้องสร้างบ้านให้ได้
เออ เออใช่แล้วแหละแล้วไปเอาของ
นั่นคือปณิธานเว้ย
ปณิธานเราไม่เคยสร้างบ้านสักครั้ง ก็อยู่ไหนเนี่ย
เอ่อตายเกินไหมมัน
ในที่นี้มีแต่หมูแล้วก็แกะ ขอรูทเนื้อก่อน ถึงเราเป็นฆาตกรต้องฆ่าล้างบางตระกูล เพื่อน้องชายเว้ย จิฮะ
น้องชายมึงเล่นด้วย
น้องชาย น้องชายกูชื่อน้อง
เออและไอ้น้องชายแสนดีมึงอะ
น้องชายน้องจู
อันนั้นน้องแท้ไหมวะฮะ
น้องแท้เกิดมาพร้อมกันเลยเว้ย น้องกระปูเว้ย
โอ้โห ชื่ออะไรวะ
ชื่อกระปู
กระปูเมน
โอ้ยเหี้ย โดนนักฆ่าตัวตายแล้วกูรับไม่ได้รับไม่ได้ฆ่าตัวตาย
กระปูทีวี แค่นี้เราไปเลยจบ
ใช่นี่รับไม่ได้
ผู้ชมเลิกติดตามมานะครับแค่นี้เราไปได้ หกสิบคนของมึงมันไม่น่ามามาช่องกูดีกว่า
เจมเจมเจมเอาดีวะฮะ
เออ
ไอเจมอ่านแชทใน Messenger ไอเจม
เหรอ
เจอหมา
ใครวะ พ่อมึงไงกวินไอสัตว์
แค่นี้ได้ นี่ไงตานะเจม เดี๋ยวคืนหน่อยเฮ้ยไม่หลุดว่ะไม่หลุด
โอ้เราเป็นคนแปลกหน้าอยู่ไง
ไม่หลุด ไม่หลุดเว้ย
เฮ้ยหมา
ไม่อย่าทำนอนอย่าทำนอน อย่าทำนอนกู
ตายหาแล้ว มึงอยู่ไหนไอสัตว์
กูอยู่ที่กูอยู่ กูอยู่ชมพูทวีปเจม ว้า
ดาบเล่มเดียวกันเลยเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะไอ้สัตว์
พลังเท่ากัน ผมบ้าไงนะ ผมบ้ากันนะ
เออก็เป็นมาร์คกับที่เราไป
ทำไมวะ
ไม่รู้มีคนที่ไม่รู้จักมาเล่นไม่ไม่ไม่หนุก
ทำไมอ่ะ อยู่ที่นี่แหละดีแล้วเจม
กูเห็นหน้าแล้วก็ไม่อยากเล่น
มึงเอาเหมือนกันกูต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย
<laughs>
ต้องเซ็นเซอร์ไว้เนี่ย เจมเรา เราเราตั้งเตียงแล้วนอนตรงนี้เลยเดี๋ยวจะได้ตื่นมาสร้างบ้านนี้ <laughs> นอนเอง Sweet Dream ฝันหวาน Change your respawn point มาตัดไม้ทำลายฝา ใครมาสร้างอารยธรรมอะไรไว้กับต้นไม้พวกเนี่ย
เอ้ย นั่นที่ยกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไป
ตู้เสื้อผ้า ไม่ใช่ตู้เปลี่ยนเสื้อผ้า
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวบ้านกูทำเองนะมึงไปหาวัตถุดิบมา
เออ เออหาวัตถุดิบ เขาเรียกวัสดุเจมวัตถุดิบ จะทำอาหารได้ไง
ไม่กูเรียกวัตถุดิบ วัตถุดิบทำมาบ้านทำมาบ้านมา
กูอยากได้วัสดุมาทำอาหารว่ะ
เออนี่กูตี้นี่กูเตี้ยเกินจนตัดต้นไม้ไม่ถึงเลยกูโคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ย
เอวเป็นโรคเท้าช้างนี่เจ็บ
เฮ้ยทำไมวะ เอ้า อ่า อวตารกูเลย
อวตาร
รู้จักอวตารด้วย
คือคือสูงไปถึงร้อยเซน อวตารเนี่ย
ไหนละ
อวตารเคดับบ้าไม่จริง
ตัวเหี้ย คาถาอะไรวะน่ะ
ไม่รู้
เอ้ยทำไมมึงชอบตัดไม้ทำไมตัดไม้ทำไมป่าวะ
แต่ร้ายทำไมป่า
เออ